คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ไม่คิดมาก่อนเลยนะครับว่าจะต้องมาอัดมัน แต่คุณครับหลังจากที่ผมได้อ่านกันสึเล่มที่ 8 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ได้แต่พูดว่า กูเดาถูกไอ้เฮียกูเดาถูกโว้ยแม่ง what the fuck กูพูดเล่นๆมันเดาถูกได้ไงวะ ถ้าใครอยากรู้นะครับไปย้อนดูคลิปเก่าผมได้เลยนะว่าตอนท้ายคลิปเก่าผมเนี่ยที่ผมทำคลิปกันสึอีไปเนี่ยผมบอกว่าถ้าเรื่องนี้นะไอทีมเอโดะเนี่ยมันจะไปพบกับทีมโตเกียวของคุโรโนะผมก็ไม่แปลกใจแล้วนะครับผมพูดประมาณนี้แหละผมจำไม่แม่นแต่ผมพูดแน่ๆผมพูดประมาณนี้ไอ้เฮียมันเกิดขึ้นจริง ในกันสึอีเล่ม8ทีมเอโดะได้ไปทำภารกิจที่โตเกียวและได้พบกับทีมโตเกียวของคุโรโนะ What the fuck มันเกิดเฮียอะไรขึ้นวะเนี่ยและในภารกิจที่ทีมเอโดะต้องไปสู้กับเอเลี่ยนในคราวนี้นะครับต้องไปทำภารกิจในคราวนี้เนี่ยมันคือภารกิจโอนินะครับที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในเนื้อเรื่องหลัก เป็นภารกิจที่สำคัญมากๆกับเนื้อเรื่องหลักเลยนะอันนี้นะครับเป็นภารกิจที่คุโรโนะเนี่ยร่วมมือกับโตอิซุมิปราบบอสใหญ่ เชี่ยเป็นซีนที่โคตร peak โคตร epic และในตอนนั้นอ่ะมันไม่มีทีมเอโดะแน่ๆทุกคนนะครับแต่อยู่ๆในการสื่ออีเล่ม8ก็ใส่ทีมเอโดะมาที่โตเกียวกูเดาถูกได้ไงวะ ผมยังอึ้งกับตัวเองอยู่เลยเนี่ยเอาละแต่การที่ผมเดาอะไรแบบนี้ถูกเนี่ยมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยคิดทฤษฎีปั่นๆขึ้นมาได้เพียบเลยนะครับ และหนึ่งในนั้นทฤษฎีที่ผมมองว่าแม่งน่าจะเป็นไปได้ที่สุดเนี่ยนั่นก็คือทฤษฎีที่ว่ากันสื่ออีทั้งหมดนี้ไม่เคยเกิดขึ้นจริงครับทั้งหมดที่เราได้อ่านกันทั้งหมด8เล่มตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้เนี่ยนะครับมันคือการทดลองของ God Alien ที่แบบสร้างโลกจำลองขึ้นมาสร้างมนุษย์เข้าไปในโลกจำลองนะครับแล้วก็เนี่ยสร้างมนุษย์ในโลกเอโดะนึกออกไหม แล้วก็สร้างมนุษย์ ในยุคปัจจุบันด้วยนะครับแล้วก็ให้ยุคเอโดะเนี่ยข้ามไปในยุคปัจจุบันคุณอย่าลืมนะว่าในภาคหลังเนี่ย God Alien มันทรงพลังมากแค่ไหน นะครับคือถ้าเกิดว่าคิดตามผมคุณจะเริ่มประมวลผลได้แล้ว คือเรารู้สึกอย่างว่าตั้งแต่อ่านกันสึอีมาเนี่ยมันมีอะไรหลายๆอย่างที่แบบแปลกประหลาดไม่ชอบมาพากลเยอะเลยนะครับถึงแม้ว่าโดยปกติเนี่ยกันสึมันจะเป็นการ์ตูนปั่นๆอยู่แล้วก็ตามนะแบบว่าอ้างอิงเหตุผลไม่ค่อยจะได้อะแต่ว่าคราวเนี้ยผมรู้สึกจริงๆนะว่ามันปั่นเยอะผิดปกติเว้ยทำให้ผมคิดได้ว่าเชี่ยหรือว่า สิ่งที่เรากำลังอ่านอยู่นี่มันไม่เคยเกิดขึ้นจริงแต่มันเกิดขึ้นในโลกจำลองของ God Alien เป็นไปได้ไหมทุกคนว่าเพราะอย่างที่รู้แหละ God Alien มันทำอะไรได้เยอะใช่ไหมล่ะชุบชีวิตมนุษย์ก็ได้ทำอะไรก็ได้ส่งเทคโนโลยีอะไรทำได้หมดเพราะฉะนั้นในคลิปนี้เนี่ย เรียกได้ว่าคุณเนี่ยมาฟังผมกาวล้วนๆเลยนะครับไม่มีข้อมูลความเป็นจริงไม่มีอะไรเลยที่เรื่องไกด์มานะครับไม่มีนะครับมีแต่ความกาวกับความมโนทฤษฎีของผมเองล้วนๆนะครับไม่ได้ไปอ่านมาจากอินเทอร์เน็ตด้วยเข้าใจตรงนะเป็นเพียงทฤษฎีปั่นๆที่ผมคิดขึ้นมาได้ตอนอ่าน GANTZ:E เล่ม8เท่านั้นนะครับไม่ได้เป็นการยืนยันว่านี่คือ Official แต่อย่างใดนะครับถ้าอยากรู้ว่า Official ไหมรอติดตามมัน ไปนานๆเลยนะครับถ้าเกิดกูถูกขอเครดิตด้วยนะครับ <laughs> ถ้าเกิดกูผิดยกมือไหว้ขอโทษครับผมมั่วครับ <laughs> โอเคถ้าเข้าใจตรงกันแล้วนะครับเชิญรับชมได้เลยครับ ช่วงที่ผ่านมานะครับถ้าใครติดตามช่อง Uncanny Boy มาพักหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับก็จะเห็นเลยนะครับว่าผมเนี่ยนอกจากอินกับการ์ตูนแล้วยังอินกับนิยายด้วยโดยเฉพาะนิยายซีรีส์ The Ring นะครับหรือว่าริงกุนะ ที่เป็นผีซาดาโกะคลานออกมาจากทีวีใช่ไหมครับที่แบบว่าวิดีโอต้องสาบอ่ะถ้าดูวิดีโอแล้วไม่ส่งต่อภายใน7วันจะต้องตายอะไรเงี้ยผมเนี่ยอินกับนิยายเรื่องนี้มากยิ่งอ่านไปเนี่ยก็ยิ่งเหวอแดกเพราะว่าในเล่มที่3ของซีรีส์ The Ring เนี่ยนะครับชื่อว่า Loop เนี่ยดันกลายเป็นเรื่องราวของโลกจำลองครับมันเป็นโลกจำลองที่มนุษย์ข้างนอกอ่ะสร้างขึ้นมาอีกทีหนึ่งเพื่อที่ว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเราสามารถสร้างโลกจำลองขึ้นมาได้เราจะได้เห็นว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นกับมนุษยชาติภายในโลกจริงต่อไปเป็นเหมือนแบบเป็นการพยากรณ์เหตุการณ์ขึ้นมาก่อนในโลกจำลองอะไรเงี้ยแบบสมมติถ้ามีสงครามนิวเคลียร์หรือว่าถ้าเกิดว่ามีฝ่ายนู้นฝ่ายนี้ปฏิวัติอะไรขึ้นมาเงี้ยอ่ะในโลกความเป็นจริงจะได้เตรียมการรับมือถูกอ่ะ feel นั้นนะครับก็เป็นแบบเมกะโปรเจกต์ระดับโลกเลยนะในเรื่องของ Loop นะครับที่การสร้างโลกจำลองขึ้นมาและในภายหลังของเรื่อง Loop เนี่ยก็จะมีการเฉลยนะครับว่า ไอ้ The Ring เล่ม1กับ Spiral เล่ม2เนี่ยทั้งหมดแล้วที่เราอ่านกันมาทั้งหมด2เล่มเนี่ยมันคือเรื่องที่เกิดในโลกจำลองของ Loop อันนี้นี่เองโดยมีไวรัสที่ชื่อว่าซาดาโกะเป็นคนที่ทำลายล้าง โลกของ Loop ทิ้งโลกจำลองนะทิ้งนะครับโดยการสร้างตัวเองขึ้นมาเป็นนับล้านล้านล้านคนนะครับจนทำให้โลกทั้งโลกของโลกจำลองเนี่ยมันพังพินาศเลยนะ ก็คือซาดาโกะที่เราดูมาเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่ผีนะมันเป็นไวรัสคอมพิวเตอร์นั่นแหละครับ ที่ผมเล่ามาให้ฟังเนี่ยก็แค่อยากจะบอกว่าสำหรับผมนะส่วนตัวคนเดียวเลย มันมีความเป็นไปได้ที่จะไปทางนั้นสูงมากๆเพราะไอ้เรื่องโลกจำลองอะไรเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรเลยถูกไหม Matrix ก็ทำThe Ring ก็ทำจริงๆเรื่องอื่นก็มีอีกเยอะแยะเลยใช่ไหมไอ้เรื่องแบบโลกจำลองอะไรแบบเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดกันสื่อจะเอาธีมนี้มาเล่นเนี่ยผมว่าแม่งก็ไม่แปลกเลยเพราะกันสื่อเนี่ยก็คือแนวแอคชั่นไซไฟถูกไหมล่ะแถมในเนื้อเรื่องหลักเนี่ยเราก็ได้เห็นแล้วนะครับว่า God Alien เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับทั้งชุบชีวิตคนทั้งให้เทคโนโลยีทั้งให้ชุดเกราะทั้งส่งสัญญาณทั้งปราบเอเลี่ยนคือมันทำทุกอย่างเพราะฉะนั้นแค่การสร้างโลกจำลองขึ้นมาโลกเดียวเนี่ยผมว่าแม่งง่ายมากเว้ยและ God Alien มันจะสร้างโลกจำลองของมนุษย์ขึ้นมาทำไม มันก็บอกเองไม่ใช่หรอว่ามันก็ไม่ได้ชอบมนุษย์ขนาดนั้นมันแค่รักดาวโลกใช่ไหมนะครับผมก็ไม่รู้หรอกนะครับแต่ผมคาดเดาเอาเองนะครับว่า มันอาจจะอยากศึกษาจิตใจของมนุษย์เพิ่มขึ้นหรือเปล่า นะหลังจากเหตุการณ์ตอนท้ายของภาคหลักที่คุโรโนะ2เนี่ยคุโรโนะตัวปลอมเนี่ยเข้ามาโจมตีมันเพื่อระบายความแค้นที่มันสร้างเลกะขึ้นมาใหม่แล้วก็ฆ่าเลกะใช่ไหมฮะ มันอาจจะเป็นตรงนั้นหรือเปล่าที่ทำให้ God Alien เนี่ยรู้สึกสนใจในตัวมนุษย์แล้วก็เลยแบบอยากศึกษาเกี่ยวกับมนุษย์อย่างชัดแจ้งก็เลยสร้างโลกจำลองขึ้นมา1ใบ ซึ่งภายในโลกนั้นก็จะเป็นยุคเอโดะแล้วในยุคเอโดะเนี่ย แม่งมีบอลกันเสือได้ยังไง นี่แหละที่ผมมองว่าแม่ง แปลกแบบแปลกมากๆนะครับ ผมมองว่ามันคือบั๊กในเรื่องอ่ะ มันจะมีบอลกันสื่อได้ไงหรือบางตัวละครก็ทำนิสัยแปลกๆเกินกว่ามนุษย์ทั่วไปจะทำได้เหมือนกับว่ามันไม่ใช่คนแต่เป็นสิ่งที่ถูกสร้างโดยอะไรบางอย่างเพื่อให้เหมือนคนฟังดูแล้วเริ่มแบบมีเขายังเริ่มมีเขายังรู้สึกเหมือนมันเป็นบั๊กในระบบคือในเรื่องลูปเนี่ยมันก็มีตัวละครตัวหนึ่งนะครับที่เขารู้ตัวเองว่าเขาเนี่ยติดอยู่ในโลก ที่เป็นแบบโลกจำลองเว้ยพอรู้ว่าเฮียโลกนี้ที่กูอยู่เนี่ยแม่งมีบั๊กแปลว่าโลกที่กูอยู่เนี่ยไม่ใช่โลกแห่งความเป็นจริง <laughs> แม่งรู้ขนาดนั้นเลยนะครับแล้วก็เลยตัวนั้นอะตัวละครนั้นอะก็เลยโทรศัพท์ออกมาโลกภายนอกเว้ยบอกว่าให้เอากูออกไปทีกูอยากไปเห็นโลกภายนอก <laughs> เผลอๆกันซืออีมันจะไปถึงเลเวลนั้นเลยนะผมพูดจริงนะครับอ่ะแต่ก็ อันนี้อาจจะฟุ้งเกินไปละนะครับอ่ะกลับมาที่สมมติฐานที่ว่าทำไมผมถึงคิดว่ากันซืออีคือโลกจำลองที่ Alien God สร้างขึ้นกันต่อดีกว่าซึ่งผมเตรียมข้อสนับสนุนผมมาถึง4ข้อด้วยกันนะครับ4ข้อใหญ่แล้วเดี๋ยวจะมีซอยๆย่อยไปอีกอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแล้วพอผมเล่าเสร็จแล้วเนี่ยพวกคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับไม่มีผิดมีถูกแน่นอนเพราะกูมั่วโอเคข้อที่1นะครับอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เลย ยุคเอโดะแต่กลับมีบอลกันสึ เนี่ยแหละคือความแปลกประหลาดคือตอนแรกอ่ะเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากถูกไหมล่ะมันคงแบบปั่นๆสไตล์กันสื่อละมั้ง ที่แบบไม่มีปี่มีขลุ่ยอยู่ๆอยากมีก็มีอะไรเงี้ยแต่ คุณลองคิดดีๆนะว่าขนาดในโลกปัจจุบันเนี่ยบอลกันสื่อแม่งยังถูกสร้างได้ยากมากๆนะครับจำได้ไหมว่าภาคหลักมันเกิดอะไรขึ้นภาคหลักเนี่ยเป็นเศรษฐีชาวเยอรมันมั้งที่มีลูกสาวแบบเป็นเหมือนเจ้าหญิงนิทราอะไรเงี้ยสติไม่ดีแบบนอนนิ่งไปแล้วอะไรเงี้ยแต่ปากอ่ะกับขมุบขมิบขมุบขมิบอะไรสักอย่างเหมือนกับรับสัญญาณอะไรบางอย่างได้นะครับซึ่งมันก็เป็นสัญญาณจริงๆนะมันคือสัญญาณที่ God Alien เนี่ยส่งมาจาก อวกาศอันไกลโพ้นนะครับเพื่อให้มนุษย์เนี่ยได้รับเทคโนโลยีต่างดาวของเขาไปก็คือเทคโนโลยีบอลกันสื่อรวมถึงชุดสูทแล้วก็อาวุธเพื่อนำไปต่อกรกับเอเลี่ยนที่จะมาบุกรุกโลกต่อไปนั่นเอง คือขนาดโลกอ่ะโลกยุคปัจจุบันของเราเนี่ยกว่าจะได้บอลกันสื่อออกมากว่าจะได้ชุดสูทกว่าจะได้ อุปกรณ์ต่างๆนะครับมันยากเย็นแสนเข็ญนะครับมันต้องมีคำบอกใบ้จากต่างดาวอะไรเงี้ยแบบเยอะแยะมากมายนะซึ่งยุคเอโดะคุณ มันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่ไม่ว่านักประดิษฐ์ที่เก่งกาจขนาดไหนเนี่ยมึงก็ไม่สามารถสร้างบอลกันสื่อแบบนี้ขึ้นมาได้เอาถูกไหมแถมแม่งยังมีแบบ หน้าต่างดิจิตอลในบอลกันสื่อที่เหมือนกับภาคหลักไม่มีผิดเพี้ยน ซึ่งมันไม่ใช่อะไรที่อยู่ในภาคนี้ได้อย่างแน่นอน นะฮะถูกไหมถ้ามองความเป็นจริงอะแต่ ถ้าคุณมองว่า ก็มันคือโลกจำลองไง มันคือโลกจำลองมันเป็น experiment ของ God Alien ที่ต้องการจะดูว่าถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยได้สร้างบอลกันสึขึ้นมาในยุคอดีตแบบนี้มนุษย์จะทำอย่างไรดู make sense ขึ้นไหม <laughs> สำหรับผมผมมองว่า เว้ยก็ดู make sense ขึ้นนะผมมองว่ามันดูโอเคอะนะครับเพราะว่าอย่าลืมนะว่ามันไม่ใช่ว่ามีแค่ชุดสูท basic ไม่ได้มีแค่ปืน basic นะครับแม่งมีกันดั้มด้วย แม่งมีกันดั้มแม่งมี hard suit แม่งมีทุกอย่างที่เรื่องปกติมีเลย นะเผลอๆดำเนินเรื่องต่อไปมันจะมีอุปกรณ์ที่แบบ ล้ำกว่าภาคหลักอีกผมดูแล้ว น่าจะใช่โอเคถ้าไม่ใช่โลกจำลองแบบที่ผมฟุ้งเนี่ย อีกอย่างหนึ่งก็คือ alien god ส่งมาโดยตรง แต่เนี้ยผมไม่ buy เพราะผมมองว่า alien god แม่งไม่มีความจำเป็นที่ต้องส่งมาโดยตรงเลยเพราะในภาคหลักถ้ามันส่งมาเองโดยตรงได้เนี่ยมันก็คงส่งมาแล้วถูกไหมมันคงไม่ต้องให้ ลูกสาวเศรษฐีเยอรมันแบบพังงาพังงาเพื่อส่งสัญญาณน่ะ นึกออกไหมถ้าทำอย่างนั้นได้ตั้งแต่แรกอ่ะมันจะมาพึ่งพิง สัญญาณพังงาพังงาของลูกสาวเศรษฐีชาวเยอรมันทำไมส่งมาเองโดยตรงก็จบผมก็เลยมองว่าไม่น่าใช่ God Alien ส่งมาโดยตรงนะครับแต่ถ้ามองว่าเป็นโลกจำลองแม่ง make sense เว้ย2นะครับการตัดสินใจหลายๆอย่างของตัวละครภายในเรื่องดูแปลกประหลาดเป็นอย่างยิ่งเหมือนกับว่าคนคนนั้นเนี่ยไม่มีชีวิตจิตใจนะเป็นเหมือนแบบเหมือนถูกสร้างมาโดยคนที่ไม่เข้าใจมนุษย์อ่ะ ผมมองว่าอย่างนั้นเลยนะอ่ะ คือในเรื่องเนี่ยตัวละครหลักๆของเรานะครับจะมีพฤติกรรมที่แปลกประหลาดเป็นอย่างมากหลายตัวแบบสุดๆเลยอ่ะเดี๋ยวลองไปฟังกันดูดีกว่าว่ามีตัวใดบ้างนะครับอย่างคนแรกเลยนะครับก็คือฮัมเบพระเอกของเรื่องนะที่ตอนแรกเนี่ยอยากจะจีบสาวข้างบ้านคนหนึ่งมาก ก็เลยไปถามสาวว่า เอ้ยเธอชอบฉันเปล่าอะไรเงี้ยสาวบอกว่าไม่ชอบฉันมีคนที่ชอบอยู่แล้วชื่อปาซากิจิไอฮัมเบก็เลย อ๋อเหรองั้นเธอรู้จักโชกุนปะ ไม่รู้จักทำไมอะทำไมฉันต้องรู้จักโชกุนด้วยสักวันหนึ่งอะฉันจะเป็นคู่หูกับโชกุนให้ได้บทพูด ไม่มีความธรรมชาติเลย นะครับคือแบบมันแปลกอะสำหรับผมมันแปลกอะอยู่ๆจะจีบสาวสาวไม่ชอบบอกว่ารู้จักโชกุนปะเดี๋ยววันหนึ่งฉันจะไปเป็นคู่หูโชกุนให้ดูอะไรของมึงนะครับอ่ะเนี่ยคือความแปลกสองนะครับก็คือไออิจิมัตสึคนที่มีพลังจิตนะครับโดนม้าดีดกระโหลกมีพลังจิตเลยไอ้นี่ถามว่าไอ้นี่แปลกยังไงใช่ไหมอ่ะหนึ่งนะครับก็คือ มันไปจีบสาวคนหนึ่งนะที่เป็นแบบ sex worker ชื่อว่าอิเนะใช่ไหมฮะ มันก็มีเซ็กกับอิเนะอะไรเงี้ยนะซึ่งถามว่าแปลกยังไงก็ปกติปั๊บก็ซื้อสาวบริการมามีเซ็กแปลกไหนแปลกตรงที่มันชอบอิเนะจริงๆครับอิเนะก็เลยถามว่าท่านอิจิมัตสึคะทำไมท่านถึงเลือกฉันเหรอคะ อิจิมัตสึบอกว่าอ๋อเพราะเธอหน้าตาเหมือนน้องสาวฉันที่ตายไปแล้ว โอ้โหเจ็บหัวเลยกู แปลว่าอิจิมัตสึมันอยากมี something กับน้องสาวตัวเองอย่างนี้เหรอเพราะก็เลยเลือกเมียที่หน้าตาเหมือนน้องสาวอย่างนี้เหรอไม่รู้ดิสำหรับผมผมว่ามันแปลกอะแต่คนเอโดะอาจจะไม่แปลกงี้เหรอไม่รู้เหมือนกันแล้วทำไมในเรื่องถึงจงใจใส่บทพูดแบบนี้ขึ้นมานึกออกไหม ถ้ามองในแง่ของบทพูดตัวละครอะเขาไม่ใส่ก็ได้นะแต่เขาเลือกที่จะใส่เว้ยผมเลยมองว่าเฮียหรือว่านี่คือคำใบ้ต่อมานะครับไออิจิมัตสึคนเดิมเลยคุณจำได้ไหมว่าตอนอิจิมัตสึสู้ครั้งแรกเนี่ยสู้ที่ภารกิจในวัดเนาะมันใช้พลังจิตเนี่ยปกป้องเด็กกับคนแก่นะครับปัดพลังปัดพลังของบอสปัดพลังปัดพลังแต่ไอพลังที่มันปัดเนี่ยปรากฏว่าแม่งเด้งไปโดนคนข้างหลังตายห่าหมดเลย ที่เป็นตัวประกอบอะ แถมตัวมันเองก็ไม่รู้สึกผิดอะไรด้วย ผมก็งงว่าแบบเอ้ยมึงอยากปกป้องคนแก่กับเด็กแต่ไม่อยากปกป้องคนธรรมดาข้างหลังเนี่ยเหรอ ผมว่ามันแปลกอะมันแบบ เฮ้ยทำไมถึงทำอะไรอย่างนี้วะ ไม่รู้เหมือนกันทั้งคุณมองว่าธรรมดาธรรมชาติอ่ะก็แล้วแต่คุณแต่ผมมองว่ามันแปลกจริงนะต่อมาครับ ต่อจากอิจิมัตสึเมื่อกี้เลย สู้กับบอสที่ผมบอกไปใช่ไหมหลังจากภารกิจนั้นอ่ะไอ้บอสตอนนั้นอ่ะถูกปราบนะครับแล้วก็เลยเหลือแต่เป็นเส้นผมบางๆแล้วไอ้บอสตอนนั้นอ่ะมันก็เลยไปเข้าสิงในร่างของเด็กคนหนึ่งที่รอดมาได้จากภารกิจนั้นซึ่งเด็กคนนั้นอ่ะเป็นหัวขโมยนะ มีปูมหลังอยู่ที่แบบว่าต้องขโมยปลาในตลาดเพื่อเอาไปให้น้องๆกินเพราะว่าที่บ้านเนี่ยบ้านไฟไหม้พ่อแม่เนี่ยตายห่าหมดแล้วก็เลยต้องเลี้ยงดูน้องประมาณแบบ 3-4 คนอะไรแบบเนี้ยก็เลยกลายว่าบอสพระเนี่ย ได้ควบคุมร่างของไอเด็กคนนี้แล้วแปลกตรงไหน แปลกตรงที่ว่าไอ้บอสพระตัวเนี้ยครับหลังจากที่กลับไปในห้องของการสื่อแล้วเนี่ยมันกลับไม่มีทีท่าอยากจะล้างแค้นพวกมนุษย์เลยที่ฆ่ามันรวมถึงฆ่าลูกน้องมันเป็นร้อยร้อยตัวนั่นน่ะเป็นสิบสิบตัวนั่นน่ะแถมที่แปลกไปกว่านั้นก็คือหลังจากที่ได้ออกมาจากห้องการสื่อแล้วนะครับ บอสตัวนี้ กลับรักน้องตัวเองเป็นอย่างยิ่ง รักน้องของเจ้าของร่างอ่ะเหมือนกับว่าจิตใจของเจ้าของร่างมันมีอิทธิพลกับตัวนิสัยของบอสด้วยทำให้บอสเนี่ย รักเด็ก กลับไปโอ้ร้องไห้เลยแบบฉันพี่จะปกป้องน้องเองอะไรกัน what the fuck เฮ้ยมึงเป็นปีศาจทำไมล้างโลกด้วยแม่งมารักกันเฉยมารักน้องเฉยอะไรเฉยโอเคอันนั้นอาจจะคิดได้ว่าเป็นสัญชาตญาณเป็นแบบสิ่งที่อยู่ในสมองว่าแบบพี่ต้องรักน้องอะไรเงี้ยนะครับแต่ที่สิ่งที่แปลกเนี่ยก็คือหลังจากนั้นภารกิจต่อมาไอตัวเด็กคนนี้ที่โดนบอสสิงแล้วเนี่ยก็ถูกเรียกตัวกลับมาด้วย แต่ ไม่คิดที่จะล้างแค้นไอพวกผู้เล่นการสื่อเลยแม้แต่คนเดียว หนำซ้ำนะครับเสือกไปช่วยเหลือทีมผู้เล่นการสื่อปราบเอเลี่ยนอีก เอเลี่ยนปราบเอเลี่ยน คือมึงก็รู้กันดีเนี่ยว่าทำไมถึงโดนปราบอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าในเนื้อเรื่องหลักก็คือมาแอบซ่อนตัวที่โลกถูกไหมแล้วพยายามจะปกปิดตัวตนอะไรเงี้ยแต่ก็โดนทีมกันสืบกวาดล้างอ่ะถูกไหม มันก็รู้นี่ว่าความลำบากของเอเลี่ยนเป็นยังไงมึงก็ไปเข้าร่วมกับฝั่งกันสืบไปปราบเอเลี่ยนมึงต้องอยู่ฝั่งเอเลี่ยนมาปราบผู้เล่นเปล่า feel แบบเป็น spy ไงมาอยู่ในฝั่งกันสืบแล้วปราบผู้เล่นเองอ๋อไม่ อยู่ฝั่งผู้เล่นก็อยู่เลยนะครับแล้วก็มาช่วยปราบเอเลี่ยนตัวอื่นด้วยดีไอ้เหี้ย <laughs> งงที่ผายต่อมานะครับมาซาคิจิก็คือพระรองประจำภาคใช่ไหมมาซาคิจิเนี่ยเขา คล้ายๆบรูซเวนเนาะก็คือพ่อแม่เนี่ยถูกสังหารโดยซามูไรคนหนึ่งที่ซามูไรคนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีความแค้นอะไรกับพ่อแม่เขานะแค่อยากลองวิชาอยากรู้ว่าดาบแบบ มันคมแค่ไหนอะไรเงี้ยก็เลยฆ่าพ่อแม่ของมาซาคิจิทิ้งนะครับในภายหลังเนี่ยในเนื้อเรื่องเราก็จะรู้ว่าไอ้ซามูไรคนนั้นน่ะที่ฆ่าพ่อแม่ของมาซาคิจิเนี่ยมันก็คือพ่อขององค์หญิง องค์หญิงที่เข้ามาร่วมเกมกันเสือทีนี้ มาซาคิจิก็รู้แล้วนะครับว่าต้องทำอย่างไรต่อไปหลังจากเสร็จภารกิจเนี่ยมาซาคิจิก็เลยออกตามล่านะครับฆ่าคนในปราสาทเกือบทั้งหมดขององค์หญิงเว้ย ที่แบบมาเป็นยามปกป้องปราสาทอะไรเงี้ยมาซาคิจิแม่งใส่ชุดกันสืบไปฆ่าแม่งหมดเลยสุดท้ายเนี่ยมาซาคิจิก็สามารถสังหารพ่อขององค์หญิงต่อหน้าองค์หญิงด้วยไอ้เหี้ยโคตรโหดนะครับคุณคิดดูดิว่าสภาพจิตใจขององค์หญิงจะแย่ขนาดไหนคนที่ตัวเองแอบรักก็คือองค์หญิงเนี่ยมันแอบชอบมาซาคิจิเนาะซึ่งแน่นอนว่ามาซาคิจิเนี่ยก็แอบชอบองค์หญิงเหมือนกันแต่เรื่องอ่ะมันกลับลงเอยแบบนี้นะก็คือมาซาคิจิมาฆ่าพ่อมันต่อหน้าองค์หญิงไอ้เหี้ย dark ปะหลังจากนั้นโชคดีของพ่อขององค์หญิงนะครับ ก็คือภารกิจการสืบใหม่มาพอดีทำให้พ่อองค์หญิงที่มึงตายสดๆเนี่ยก็เลยถูกเรียกตัวไปที่ห้องกันสืบด้วยนะครับหลังจากนั้นพ่อขององค์หญิงเนี่ยก็ยอมรับแต่โดยดีนะว่า ก็แค่อยากฆ่าเฉยๆอยากลองดาบเฉยๆนะครับไม่ได้มีเหตุผลอะไรลึกซึ้งเลยที่ฆ่าพ่อแม่มาซาคิจิ What the fuck คือไม่ได้มีเบื้องหลังว่าแบบพ่อแม่มาซาคิจิเป็น spy ไปอะไรไม่มีนะเป็นเรื่องเรียบๆก็กูอยากทำเฉยๆนะครับผลเนี่ยลงเอยด้วยกันที่ว่าพ่อขององค์หญิงเนี่ยก็ตายในภารกิจเหมือนเดิมนะโดนบอสเหยียบตายอันนี้ก็ปกติดีเล่าให้ฟังเฉยๆแต่สิ่งที่ผิดปกติเนี่ยมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากจบภารกิจนั้นต่างหากครับนั่นก็คือ องค์หญิง ไม่โกรธมาซาคิจิ องค์หญิงกอดมาซาคิจิ แล้วองค์หญิงก็ตามไปนอนบ้านมาซาคิจิ โดยการให้เหตุผลว่า
การที่จะไปนอนปราสาทตอนเนี้ย ก็คนตายหมดแล้วไงไม่อยากนอนปราสาทแล้วมันเหงาอยู่คนเดียวเออตายหมดแล้ว มานอนบ้านมาซากิจิดีกว่า เนี่ยรับข้าเป็นเมียด้วยนะเดี๋ยวข้าช่วยทำงานบ้านเดี๋ยวข้าช่วยทำสวนข้าไม่เคยทำเลยเจ้าสอนข้าด้วยนะ
แล้วก็นอนกอดกันมีอะไรกัน ก็เพราะมันเป็นอย่างนี้ก็เพราะไอ้เหี้ยที่นอนข้างๆมึงไม่ใช่หรือไงวะ <laughs> เหี้ย คือถึงจะรู้ว่าพ่อกูเลวอะนึกออกไหมถึงจะรู้ว่าพ่อกูเลวอะแต่มันก็ไม่ใช่เหตุผลที่ว่ามึงจะสามารถให้อภัยได้แล้วก็มานอนกอดคนที่ฆ่าพ่อมึงปะคุณว่าไม่แปลกเหรอเอาจริงคุณว่าไม่แปลกเหรอวะไอ้เชี่ยผมว่ามันโคตรแปลกเลยด้วย <laughs> คิดยังไงก็แปลกเพราะว่าพ่อดีกับเรามาตลอดไงเป็นพ่อแสนดีในมุมมองขององค์หญิงอะแต่อยู่ๆกลับมานอนกับฆาตกรที่ฆ่าพ่อมันซะงั้น ถึงแม้จะรู้ว่าพ่อมันก็ อาจจะไม่ใช่คนดีละแต่พ่อมึงไง แถมความเป็นอยู่ที่สุขสบายในปราสาทก็หายไปแล้วด้วยไม่โกรธเคืองไม่แค้นกลายเป็นเมียฆาตกรที่ฆ่าพ่อมึงกับปราสาทมึงด้วยถ้าใครมองไม่แปลกก็เรื่องของคุณแล้วกันผมมองว่าแม่งโคตรแปลกเลยนะครับ <laughs> ไอ้การตัดสินใจอะไรแบบนี้เนี่ย ก็เลยคิดว่า ถ้าเรามองว่าเป็น God Alien ที่ไม่เข้าใจมนุษย์อย่างถ่องแท้ สร้างมนุษย์เหล่านี้ขึ้นมาล่ะ สร้างนิสัยที่ประหลาดประหลาดเหล่านี้ขึ้นมาล่ะทุกอย่างแม่งเชื่อมมันหมดเลยสำหรับผมอะ เหมือนพวกทฤษฎีสมคบคิดแบบนี่กูรู้ความลับจักรวาลแล้วเหรอนี่อะไรอย่างงี้เลยนะโหสมองผมแม่งเชื่อมเรื่องหมดแล้วนะครับสรุปเฉลยมาอ๋อไม่มีอะไรกูแค่อยากสร้างนิสัยปั่นๆเฉยๆนี่ผมเงิบเลยนะ ไม่รู้ผมขอเชื่ออย่างนี้ไปก่อนเรื่องยังไม่เฉลยนะครับต่อมานะครับข้อ3ก็คือมีการ reuse monster หรือว่าเอเลี่ยนเนี่ยซ้ำไปซ้ำมาดูอย่างภารกิจของวัดเนี่ยโอ้โห พระตัวเดิมเลยบอสก็พระตัวเดิมเลยเป็นคันนอนอะหลายมือตัวเดิมเลยนะฮะ รวมถึงพระพุทธรูปตัวอื่นอะไรเงี้ยก็หน้าตาคล้ายๆเดิมมีบางตัวเป็นตัวใหม่โอเคนะครับหรืออย่างภารกิจอื่นโอเคเป็นตัวใหม่จริง แต่ดีไซน์ก็คล้ายๆเดิมหมดเลยถ้าไม่นับเรื่องขี้เกียจดีไซน์เนี่ยผมมองว่าเฮ้ยหรือว่า มันจะเอาเหมือนแบบฐาน database ของเอเลี่ยนที่เคยเกิดขึ้นในเนื้อเรื่องหลักเนี่ย มาใช้ในเนื้อเรื่องนี้หรือเปล่าหมายถึงว่าแบบ God Alien ทำอะไรเงี้ยนะซึ่งก็สามารถมองได้หรือจะแค่มองว่าเป็นเรื่องบังเอิญอ่ะก็ได้อันนี้ผมไม่ติดอันนี้ผมว่าไม่แปลกเลยถ้าจะเป็นเรื่องบังเอิญหรืออะไรผมว่าไม่แปลกนะครับข้อนี้ก็มองขำๆไปแล้วกันนะต่อไปข้อ4มีการส่งไปทำภารกิจที่โตเกียวในภารกิจโอนิทำให้เจอกับทีมคุโรโนะ ที่อยู่โตเกียว อันเนี้ย แปลกอย่างที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าไม่ว่าผมจะอ่านกันสื่อกี่ภาคเนี่ยนะครับไม่ว่าจะภาคหลักภาคเสริมหรือว่าอ่านข้อมูลภาคนิยาย ไม่มีการสื่อภาคไหนเลยนะครับที่บ่งบอกว่าลูกบอลสีดำลูกนี้สามารถพาคนไปอนาคตได้ ไม่มีนะครับแล้วถ้าคิดถึงความเป็นจริงอะถ้าภารกิจมันยากขนาดนั้นเนี่ยบอลกันสื่อก็จะทำการส่งผู้เล่นกันสื่อจากอาจจะเป็นเขตอื่นในญี่ปุ่นหรืออาจจะเป็นผู้เล่นต่างชาติมาสมทบถูกไหมไม่ใช่ส่งคนจากยุคอดีตมาสู่ปัจจุบัน ถูกไหมครับ อันเนี้ยแหละผมก็เลยมองว่าแม่งประหลาดที่สุดเลย เพราะฉะนั้นไม่มีทางเลยนะที่บอลกันสื่อธรรมดาธรรมดาจะทำอะไรแบบนี้ได้ มันต้องเป็นอิทธิพลของ God Alien อย่างแน่นอน โอ้โหกูรู้สึกกูเริ่มบ้าแล้ว แต่ผมรู้สึกกันจริงๆ ผมอ่านกันสื่อกี่ภาคไม่มีภาคไหนเลยนะครับ ที่บอลกันสื่อมันจะพาคนมาอนาคตอ่ะ จะอ้างว่าคนขาดก็ไม่ได้ เพราะคนขาดก็เอา คนอื่นในเขตอื่นมาช่วยได้ ไม่ใช่คนจากอดีต เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดได้อย่างเดียวเลยว่า God Alien แม่งกำลังทำ experiment บางอย่างอยู่จริงๆเว้ย แล้วกำลังมองว่าถ้าเกิดว่าเราส่งคนจากยุคเอโดะไปเส้นเรื่องปัจจุบัน มันจะเกิดอะไรขึ้น แถมส่งไปสู้ภารกิจโอนิด้วยนะครับ ซึ่งเป็นภารกิจแรกที่กันสื่อเนี่ยมีการ ปลดระบบการพรางตัว โดยปกติแล้วเนี่ยการต่อสู้กับพวกกันสื่อนะครับเขาจะโดนพรางตัวไว้นะทำให้คนธรรมดาเนี่ยมองไม่เห็น ว่ามีพวกชายชุดดำอยู่อะไรเงี้ยมีพวกผู้เล่นกันสื่ออยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าในภารกิจโอนี้เนี่ย มันเกินควบคุมแล้วเพราะเอเลี่ยนไอ้ดาวโอนี้เนี่ย มันมีเยอะมากๆนะเป็นร้อยๆตัวเลย ก็เลยเกิดความเสียหายมหาศาลจนกันสื่อเนี่ยปลด ระบบการพรางตัวออกนะครับเป็นครั้งแรกเลยพอเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะครับทำให้ทีมเอโดะพอไปถึงโตเกียวเนี่ยก็ถูกมองเป็นตาเดียวกันเลยว่าแบบเฮ้ยทำไมไอ้พวกนี้มันใส่ชุดคอสเพลย์มาถ่ายหนังอะไรกันนะรวมถึงความแปลกประหลาดอีกมากมายนะครับที่ทำให้ภารกิจ โอนิครั้งนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนไปเยอะเลยหมายถึงว่าเนื้อหาภารกิจก็คือปราบบอสเหมือนเดิม ยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆเลยนะก็คือตอนที่ไอ้ดีไซเนอร์ที่มันแอบชอบเลกะในภาคหลักผมจำชื่อไม่ได้แล้วนะที่ไอพี่บวกที่มันไม่ชอบคุโรโนะจำได้ไหม แล้วมันแบบมันไป yes กับเรกะนะครับคนที่มันเข้าใจว่าเป็นเลกะแต่ที่ไหนได้มันคือหนึ่งในบอสของโอนิที่สามารถแปลงร่างเป็นผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้นะครับในเรื่องหลังเนี่ยถ้ายังจำกันได้ เลกะตัวจริงจะเดินมาเจอเว้ย แล้วก็ <laughs> ชี้ปืนไปแบบเฮ้ยไอ้นี่ใครวะอะไรอย่างงี้สร้างความงงงวยให้กับคนอ่านเสร็จแล้วพอโดนเจอตัวเนี่ยพรีเอเลี่ยนตอนนั้นเนี่ยก็จะหนีไปนะครับแต่ในเนื้อเรื่องของกันสื่ออีเนี่ย หลังจากที่โดนจับได้แล้วนะครับว่าเขาคือเอเลี่ยนเนี่ยอยู่เอเลี่ยนตัวนี้ก็แปลงร่างเป็นเลกะขนาดยักษ์ได้ทำให้คนอ่านอย่างเราเนี่ยเห็นหมดเลยว่าเหมือนหน้าอกเลกะหรือว่าข้างล่างของเลกะเป็นยังไงอะไรเงี้ยคือแบบไอ้เหี้ย what the fuck มาก ซึ่งเนี่ยแตกต่างจากเนื้อเรื่องหลักนะเพราะเนื้อเรื่องหลักเอเลี่ยนจะแปลงคนอื่นไปแล้วไงแต่อันนี้เสือกแปลงเป็นเลกะเนี่ยแหละแปลกมากรวมถึงพวกทีมเอโดะแต่ละคนเนี่ยก็เหมือนจะแบบแยกกันไป คนละทิศคนละทางแบบยังงงๆกันอยู่ซึ่ง มีบางส่วนน่าจะแก๊งส่วนใหญ่แล้วแหละนะครับ ไปเจอกับคุโรโนะด้วยไปเจอคุโรโนะด้วยนะครับเดี๋ยวให้ขึ้นรูปไปดูซึ่งโห น้ำตาจะไหลเลยคุณเพราะว่าอะไรเพราะว่าเจอคุโรโนะไม่ใช่นะเจอลุงซูซูกิลุงซูซูกิไม่ตายเฮียน้ำตาไหลเลยอะตอนอ่านอะโอ้ดีใจ เนี่ยแล้วทีมเอโดะเจอทีมโตเกียวแถมการตัดสินใจหลายๆอย่างของพวกเอเลี่ยนโอนี้เนี่ยมันก็เปลี่ยนไปก็เลยทำให้เราคนอ่านเนี่ยแม้ว่าจะเคยอ่านภาคหลักมาแล้วก็ไม่สามารถคาดเดา ได้นะว่าภารกิจครั้งนี้เนี่ยมันจะจบลงอย่างไรจะมีใครรอดหรือตายบ้างนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย เล่มล่าสุดก็จบลงที่ตรงนี้นะยังไม่รู้เนื้อหาต่อจากนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นต่อไปอ่ะแล้วคุณลองคิดตามผมว่าถ้าเกิดเป็นโลกจำลองเอาอย่าง <laughs> ถ้าเกิดว่าเป็นโลกจำลองที่ God Alien สร้างขึ้นมันดู make sense ขึ้นไหมสำหรับคุณถามใจคุณดูหรือมันก็แค่เป็นอาการเมากาวของอาจารย์โอคุฮิโรยะที่เป็นปกติอยู่แล้วอ่ะคุณคิดเห็นอย่างไรก็บอกผมหน่อยละกันนะครับสุดท้ายนี้ก่อนจะจากไปผมขอเดาหน่อยได้ไหมว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับขออนุญาตขี้โกงนิดนึงขอเดาเป็น2รูปแบบนะครับรูปแบบที่1ก็คือ ทีมเอโดะหลังจากจบภารกิจนี้ทีมเอโดะจะติดอยู่ที่โตเกียวนะครับตอนโดนวาร์ปเนี่ยไม่ได้โดนวาร์ปกลับไปที่เอโดะแต่โดนวาร์ปกลับไปที่ทีมโตเกียว2นะครับกลับกัน ทีมเอโดะโดนวาร์ปกลับไปที่เอโดะแต่คุโรโนะ ถูกวาร์ปกลับไปที่เอโดะด้วย <laughs> ขอเดาแบบนี้ขอเดาแบบนี้แต่ส่วนตัวนะอยากให้ทีมเอโดะโดนวาร์ปมาที่ทีมโตเกียวมากกว่าเพราะอะไรรู้ไหม เพราะภารกิจหน้าถ้าอิงตามไทม์ไลน์หลักของเนื้อเรื่องหลักนะครับมันคือภารกิจที่โอซาก้าคุณเข้าใจใช่ไหม ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะมันขนาดไหนนะครับทีมเอโดะ โดนวาร์ปไปโตเกียวเรียนรู้ใช้ชีวิตโลกยุคใหม่ประมาณ 2-3 ตอนหลังจากนั้นถูกภารกิจวาร์ปไปที่โอซาก้าเพื่อไปสู้กับนูราลิเฮียง100คะแนน โดยที่มีสัตว์ประหลาด อย่างไอเด็กคนนั้นอะที่แปลร่างเป็นบอสได้อะอยู่ในทีม มันจะมันขนาดไหนคุณลองคิดดูถ้าเกิดขึ้นจริงนะกูขอเครดิตรอบ2 <laughs> นะครับโอเคก็มีแค่นี้แหละนะครับเป็นไงบ้างครับกับทฤษฎีเก่าๆมันๆที่ผมนำมาฝากคุณในวันนี้คุณเห็นหรือยังว่าโลกของกันซึอีมันบั๊กขนาดไหนนะฮะถ้าคุณคิดว่ามันก็เป็นความกาของอาจารย์โอคุปกติอยู่แล้วอ่ะก็คอมเมนต์มาหรือคุณเริ่มสมองเหลวเพราะว่าผมแล้วก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เช่นกันนะครับว่ามันมีความเป็นไปได้อยู่นะเนี่ยอะไรเงี้ยนะครับแต่ก็ไม่อยากให้แบบจริงจังกับมันนะคือเรารู้อยู่แล้วไงว่าการเสือมันเป็นการ์ตูนที่อะไรก็ได้จริงๆเนาะอยากมีแวมไพร์ก็มีอยากมีเอเลี่ยนก็มีอยากมีพระก็มีอยากมีเอเลี่ยนไดโนเสาร์ก็มีคืออยากมีเอเลี่ยนที่อะไรก็มีอ่ะมันไม่ต้องมีเหตุผลอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นก็ฟังขำๆสนุกๆละกันถือว่าเป็นคอนเทนต์แก้เบื่อนะในระหว่างที่คุณแบบกวาดบ้านล้างจานถูพื้นกินข้าวนะครับให้ผมเป็นเพื่อนคุณละกันเนาะก็สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ของพวกเราก็สามารถสนับสนุนพวกเรากันได้ผ่านการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือส่ง Super Thanks มาให้พวกเรากันได้ที่ตรงข้างล่างนี้เลยนะครับหรือถ้าใครอยากดูคอนเทนต์ของพวกเราก่อนใครก็สามารถสมัครสมาชิกขั้นต่ำ50 บาทก็สามารถได้ดูก่อนใครได้เลยนะก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนพวกเราอีกทางหนึ่งด้วยสำหรับวันนี้ผมเบนจาก Uncanny Boy ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ครับผมบ๊ายบายครับ